จุดี จุดีพ่อมาจากไหนพ่อ
น้ำท่วมมันเลย
ไอ้หนูพาหลังมา
ปักหลายเลยพี่น้อง
โอ้นี่นี่นี่
เก็บมาเก็บมา ปลาใหญ่ อุ้ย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 สาวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เบ็ดถอนเลยครับ สวัสดีครับน้องปองปายสุภูทุกคน มันมาปักเบ็ดคือเก่าพี่น้อง นี่หากินไก่บ้านบ่ออกไปไกลดอกฝนตก เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะเด้อพี่น้องเอ้ย ไปลุยเลยครับ หลังแรกเลยครับ น้ำใหม่มันสิมีปลาอยู่นะ แต่เก่า คือคู่ปีนะ ได้บ่กำลังมา เขาปล่อยมาอีกอยู่บ่อน้ำจ้าเอ็ม
ต้องว่าเนี่ยเขาเปิดมาตลอดน่ะ
บ่ ย่านแต่น้ำมันแห้งแล้วมื้อแลง พุ่นมันมาไล่มองพี่น้องเอ้ย ได้ปลาหมดละสอบ
แม่นเลยนะ
<laughs> สู่เบ็ดบ่ได้ดอก ปักแน่นๆนะ จับขี้กระเดียนก่อนพี่น้อง ขี้กระเดียนออกเต็มเลยพุ่น พุ่นพุ่น
โอ้ยเต็มเลย หวานมา จุดี จุดีพ่อมาจากไหนพ่อ
น้ำท่วมมันเลย
ไอ้หนูพาหลังมา
ปักหลายเลยพี่น้อง
โอ้นี่นี่นี่
เก็บมาเก็บมา โอ้
ว้าวว้าวว้าว
นี่นี่ โอ้ใส่เสื้อพอได้แล้วตัว
ตัวแล้วพ่อ อันนี้ลายไส้เดือนหรือลายงูวะ พ่องู งู
งูอะไร
งู
งูจริง
งูมันกัดอะดิ
ไส้เดือน
ลายงูน่ะ
เอา
โอ้ พ่อ เอามาจากไหนเนี่ย กลัวแม่จะเพื่อโอ้โหพันกันเลย อุ้ยกลัวงูเนี่ย ตัวเดียวไหม ตัวเดียว
ฝนตกอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผม ไปใส่ให้มันแล้วนะครับ ฝนตกอีกแล้วพุ่น ที่ทายบ่ได้ครับ เดี๋ยวก็ถามมันดุนน้ำกัน
เข้าพ่อเขียนให้หน่อย
ฮะ
โยนไม่เข้าถัง
โอ้ยใส่เดือนก็ออกหลายๆ
ก็ไป
จับจับ
ก็ไป
จับเยอะๆ ไปครับ ฝนลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็มาถ่าลุ้นนำกันครับ อ่ะ ให้ลุ้นกันเลยครับ มาฮอดกับมันเหรอ อีกแค่เดือน ดิ้นอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิได้ถ่ายมั่งบ่ดอก มันต้องดึงอยู่ โอ้ย น้ำท่วมเกือบบุดแล้ว หลุด บ่มีหม่องวางกล้องพี่น้อง หลังนี้เอาพี่น้อง โดน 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 หงายท้องปังงางเลย ปลาใหญ่ อุ้ย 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 ปลาใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งกล้องบ่ได้ อยู่ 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 โอ้ อยู่ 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 เดี๋ยว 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 ใส่ถัง เออ บ่คักพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องตั้งกล้อง น้ำมันท่วมเบิด สั่นแน่เด้อครับ โอ้ ปลา เดี๋ยวก็ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ ตัวแบบใหญ่ครับ แบบใหญ่ แบบใหญ่ เอาถุงแล้ว สิสั่นแน่เด้อพี่น้อง พี่น้องก็ตาลายเบิดแล้วเนาะ ฝนก็ลงอีกแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาเสียบเหยื่อดอกพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องยามไปก่อน เดี๋ยวขากลับผมจะไล่มาเสียบเหยื่อ นี่ทางนี้คือต้องงองอ เห็นบ่ หลุด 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 แล้วลบมาเสียบเหยื่อ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วครับ ถ้าใส่บ่หลายดอกเบ็ดมัน ใส่ 24 25 หลังเอง อ้าย บ่เอาเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ครับ ย่างลุยน้ำมา ปลาบ่อึดเหงื่อกินมา น้ำเฮาก็ขึ้นเนาะ นี่ก็บ่เอา เบ็ดก็สิเบิดแล้วล่ะ โอ้ย ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อเว้ย โอ้ย บ่เอาเลย มื้ออื่นสิมากู้เบ็ดได้บ่ เป็นแนวนี้ สวัสดีตอนเช้าครับ น้ำลดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นเบ็ดที่ข้างโคกบ่เนาะบาด แล้ว ไปเก็บกันเลยครับ บ่ได้เลยครับพี่น้อง หมานเลย น้ำมันลงครับ นี่ เบ็ดถอนพี่น้อง นี่ ใส่ไปนี่ละจำได้คักอยู่ ถอนไปใส่ โอ้ย เกือบแน่นดูเด้ ไปบ่ไกลดอกเด้อ ไปบ่ไกลดอกเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ามันบ่ฮกนำนี่แหล้ว โตบักใหญ่เด้อ ผมว่าคันถอน ผมเสียบเบ็ดแน่นๆ เลย แม่นบ่ แม่นบ่ บ่แม่น โอ้ย เห็นอันนี้ดีใจเบิด เดี๋ยวน้ำก็ลงดอกพี่น้อง มันนี่แล้วน้ำลดเบิดแท้ละ ผมว่าย่างหาอีก คนนี่บ่เข้ามาแท้นะ ป้าปาม พอแล้วพี่น้อง พ่อจะพุ่นมาไกลนึง ย่างหาจนว่า ยินเสียงบอดตุ่มเลย ให้สิอยู่บ่นะ เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายมั้ง เอามันบ่อยู่อยู่ ให้ผมวางกล้องไว้นี่เด้อพี่น้อง เอามันได้บ่ โอ้คอใหญ่พี่น้อง อู้ ตีน้ำตุ่มเลย โอ้ยติดเลิกแค่ ไปบ่ได้ที่เราเว้ย ของแท้พี่น้อง ปล่อยยาง สนามปาล์ม โอ้เบ็ดถอนเลยครับ เบ็ดถอนเลยพี่น้องอู้ โลกลัว พุ่นถอนอยู่พุ่นไกลเติบเด้ พุ่น อยู่มองพุ่นอยู่มองโอ่งแดงพุ่นครับ พี่ครับพี่แม่น100 200-300 เมตร เฮ้ย ได้ยินเสียงเพิ่นดิ้นพี่น้อง น้ำอยู่นี่บักดนลงได้ครับ ได้ยินเสียงเพิ่นดิ้นน้ำมันละ กำลังสิกลับ ดิ้นผู้อโลด ว้า ย่างว่ามันแมนดีหลีเว้ย เออ เบ็ดถอนเลยพี่น้อง ของแท้มื้อนี้เจอยักษ์ มื้อคืนยามเที่ยวเดียวหนึ่ง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันวางกล้องบ่ได้ น้ำท่วมเบิด เรียบร้อยพี่น้อง ของแท้ ของแท้ เจ้านี่เจอยักษ์เว้ย โอ้ ไอ้เนี่ยมันเบ็ดอันใหม่เว้ย ปัดตัวมันลากมันไก่แห้ง หักเลย เบ็ดหักเลยครับ นี่ จากนี่ไป นั่น ใช่ละ ต้นปาล์มหนึ่ง สอง สาม พุ่น ต้นปาล์มต้นที่สี่พุ่นพี่น้อง ให้พอ หนึ่ง สอง สาม สี่พุ่น ไปไกลแห้งเด้ มันโล่ง หลังสุดท้ายพอดีพี่น้องเอ้ย ได้ละเบ็ด โอ้ เขามาเก็บมองพี่น้อง ผู้ซอยดอนมาเก็บมองแต่เช้า ได้บ่ <laughs> น้ำมันลงเนาะ น้ำลง อ๋อ ยักษ์ใหญ่อยู่ ไอ้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้อง ไปละครับ สวัสดีครับ